สวัสดีครับอยู่กับพวกเราโกเลคอร์ตอนนี้อยู่เกม อะไร เกมอะไร
ไอ้มึง รู้ไหม
เอ้า Left 4 Dead
อืม
นะ Left 4 Dead 2นะตอนนี้
อันนี้แต่ถ้าเกิด
เราก็จะมาเล่นกันเลยช่างแม่ง
เดี๋ยวเกิดตามภาพก็
ไป
Left 4 Dead 1
ใช่เหรอ
ไม่ตามถ้าเกิดตามด่านเนี่ย Left 4 Dead 1แล้วก็บอกว่าคือเคยไลฟ์สดไปแล้ว แล้วก็ประสบความล้มเหลวเป็นอย่างมาก
ใช่ เพราะ ไม่มีคนดู
ใช่เพราะหน้าจอไม่เต็ม
ไม่เกี่ยวหน้าจอไม่เต็มไม่เกี่ยวมันแบบคนดูน้อยเกินไป ตามนั้น
ถ้าเกิดเรื่องนั้นเราไม่สนละนั้น
ช่วย ผมกรุณาขอความกรุณาช่วยกดกันหน่อยได้ไหม
ไม่ สาร
ฮะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหตกใจ
I don't know
Reloading.
ไงเพื่อน
ยิงไข่แม่ง
This way. Reloading!
ไงเพื่อน
Reloading จะยิงรถล่ะ
ไงเพื่อน รู้ไอคนที่ตามมานี่คือเพื่อนเขาใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยไอคนที่ตามมาคือเพื่อนเขาเว้ย อ้าว
ใคร
บางตอค่ะดีจันอะไร
ใครนะ
Weapons!
ไอ หัวล้านเนี่ย
Ammo here.
ใครถาม
ดีจันอะคนถามครับ
เอาแล้วคิดว่าไอตัวที่อยู่ที่ลากไก่ไปอยู่ในน้ำอ่ะไปกินในน้ำอ่ะ
เขา เรียกว่าตัวเงินตัวทองครับ
Hey, there's weapons over here.
ใช่ไปดิ รออะไรเนี่ย
ตรงไหนวะ
เร็ว
รอให้พี่ตัดริบบิ้นครับ
มาแล้วสิพ่อ
สะบัดสะบัดสะบัด ฟันแม่ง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 
ไรฮาร์ด หลา
ลาดมงเอาเว้ยหลง
Got him.
ลายฮาร์ด
เอา
Behind you!
Safe house ahead.
I knew we were gonna make it.
Behind you. Hey, that hurt.
เป็นอะไรวะ ไอ้ safe zone โคตรไว
เฮ้ย safe zone ไปละ ปิดก่อนใครเลย
We've got to get inside!
เขายังไม่ทันใช้อะไรเลยนะ
ไม่ปิดประตูแล้ว
Can you lock that door?
ใช่ไหม
We did it.
นี่
Can you believe it?
โคตรไว
ทำไมไวจังวะ
ก็เราเพราะว่าเราโอ้โหดูบอทดิ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
บอทได้ที่หนึ่ง
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะนะใช่ไหมพอ
นี่
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
<laughs> แค่ฟันน้ำบี้สองสามตัว เหรอวะ แล้วทำไมเราคิว4 30 ในเมื่อ เลือกตัวเรา
พอเข้ามายังเนี่ย พ่อเข้ามายังอ๋อ
มานี่เร็วใช้เลือดให้หมดเลย ไปก่อนไปก่อน Let me patch you up.
เออจัดไปดิ เอ้ยยิงมะเขืออะไรล่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ยิงทำมะเขือพวงอะไรล่ะ
ใช้ให้หมดใช้ให้หมด
โหแม่งเลือด99ทำไมไม่
โหเลือด99มันไม่เต็มวะ
เออเขาก็งงเหมือนกัน
เหลือไว้ทำไม
งงเหมือนกันเออเนี่ยเขารู้วิธีจะกำจัดวิทย์แล้วเว้ย
ทำไม
หรือว่าทำไงเอาลูกซองไปยิงไกลๆเว้ยแม่งยิงทีเดียวตายเลยเว้ย
จริงดิทำไมคราวนั้นเรายิงไม่ตายวะ
ลูกซองไกลเว้ยลูกซองแบบหนักอะลูกซองหนักอะ
อ๋อ
เปิดกระจกให้ซอมบี้เข้ามาก่อน ยิงทีหลังแอน
อ้าวเฮ้ย ตายยัง ตายแล้ว
Boomer พอ
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ โหหลบทันด้วย
โอ้ย ไงเพื่อน ไงเพื่อน
ซอมบี้เป็นเพื่อนเองเหรอ เราต้องไปไหนอะ หลบ
ทางนี้มั้ง ปืนพก
โอ
อ้าว
้ มา
Boomer เยอะ รู้เลยว่าเยอะ
ไม่น่าเดินกลับมาเลยทำไมโอ้โห ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยด้วยนะครับ
<laughs> เขาว่าอยู่ข้างนอกดีกว่านะ
เออเจอซอมบี้จะดีกว่าโดนไฟ โหดูเพื่อนดิ
แต่เขาขึ้นบนแล้วอ่ะ ก็มาคือเด็กหัวเกรียน
เทียน
จอนซีนาโตโตโดโต
มาเร็วดิอุ้ยชิต เฮ้ยเองเข้าไปทำกดทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งบักแม่งบัง เพื่อนบัง
เพื่อนบังหรือซอมบี้บัง
เพื่อนบัง วิทย์พ่อระวัง
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ถ้าวิทย์มาจริงๆกูกรี๊ดเลย เขาเดินย้อนมาเนี่ย
นะ
Quiet.
นั่นก็ทางเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
Listen, lights off.
อืม แค่เราขึ้นมา
โห
วิทนี่ไง
ถอยดีกว่า ไหนวะวิท
ใช่ปะ เสียงวิทปะ
Over there!
ไม่ใช่ เสียงจ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้จ็อกกี้เสียงวิทกับจ็อกกี้จะเหมือนกันเลย
Witch!
เฮ้ยวิท
บอกแล้วว่าวิท
Don't piss the witch.
ปัง ไม่ตายวะ
บอกแล้วไม่ตาย
Here they come, boys.
ตอนแรกมันเอ้ยมาใกล้ตรงนี้นี่หว่าลืมไป
ฮะ
มันต้องไปจ่อหน้าเลยอะ
แต่ว่ามันก่อนที่เราจะเข้าใกล้มันมันก็ไอ้นี่ก่อนแล้วอ่ะ
จ่อหน้าอย่างเงี้ย
แต่ว่าคราวนั้นเรายิงแบบจ่อๆคือตอนนั้นเรากำลังจะเข้าไปใกล้ๆ
Hey, there's weapons over here!
นะแม่งก็ไอ้นี่แล้วรู้ตัวแล้วอ่ะ
ทำไมเพื่อนเขาไม่ทำได้วะไม่ยิงปึ้งตายเลยเว้ย damage 1,070เว้ย
Weapons over here!
แสดงว่าวินนี่เลือด1,070
เฮ้ย Hunter
Hunter เขาเจอก่อนใครแล้วก็ยิงก่อนใครแต่ก็ไม่โดนก่อนใคร
ไอ้บอทค่ะ
ยิงหน้าหันยิงหน้าหันอ้าวมาผิดทาง ยิงหน้าหันเฮ้ยเสียงจ็อกกี้เนี่ย ยิงตูดยิงทะลุโอ้โห
โอ้โหแทง
Fire in the hole!
โอ้โหคุณหนีก่อนละ โอ้ยลบ หลบหน่อย
Reloading.
ร้อยตาย
ตาย เพิ่งเห็นประโยชน์ของ Boomer นะเนี่ย
Look out!
เป็นไรวะ เสียงอะไร
บูมเมอร์
นานไง
เอ้ยข้างหลัง Charger
Charger เร็ว
คือเราเพื่อนเราไปทำอะไรตรงนั้นวะนั่นน่ะ
เป็นบอท
อ้าวกระสุนหมดกู
All right, Tiger, up and at 'em. Nobody's leaving anyone behind.
ฟันหัวแม่ง
You're gonna be fine, but we gotta keep moving.
ถ้าเกิดกระสุนหมดเองก็ไปเอาปืนที่อยู่บนหลังคาเลยดีป่าวะ
มีแต่ปืนที่หล่นอยู่บนพื้น
เก็บ เก็บดีลุง
มันซูมยังไงวะอ๋อกดกลาง
We need to go up that ladder.
Okay.
เอา ไปเร็วน้ำ
Reloading! Junkie!
ด็อกกี้ เอานี่อุ้ย Spectre
Spitter
Watch out! Reloading!
Safe zone
เดี๋ยวโซนแล้ว
คาตา นะ
Weapons here.
ไหนไหนไหน ไม่ใช่อีโต้
ไม่ใช่ละ
Oh my god.
Oh my god
สุสานแกน
We made that! Can you believe it?
ไม่ผ่านอีกแล้ว
แค่แล้ว
ดู
โคตรง่ายอ่ะ
เฮ้ย Tank Slayer
แทงเลือดเยอะนะ
ไอ้นั่นทำ damage ตั้ง1,000
วิที่มันมีเขา 500
เอาให้เต็มถ้าเกิดไม่เต็มก็